โคมไฟสั่งการด้วยเสียงภาษาไทยได้ Racer เอ ไอ Lamp Voice Control ไม่ต้องต่อเน็ตก็ใช้ได้ มีลำโพงบลูทูธ built-in ในตัว แล้วก็นี่ค่ะ ปรับแสงลูกเล่นได้หลายโหมดนะคะ แล้วก็มีเสียงตอบรับเป็นภาษาไทย เหมือนมีน้องเก๋ไก๋ให้เราคุยด้วยค่ะ สำหรับใครที่กำลังมองหาไฟอัจฉริยะนะคะ อยากจะมีอุปกรณ์ส่องสว่างมาเพิ่ม mood ปาร์ตี้ เพิ่ม mood สิ่งต่างๆ ให้เรารู้สึกว่าบ้านเรามีความเป็น iot สั่งงานด้วยเสียงได้ นี่คือโคมไฟที่เรากำลังจะรีวิวกันนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์จาก Razer ค่ะ ที่เป็นบริษัทสัญชาติไทยนะคะ ผลิตสินค้าหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ ทั้งด้านความปลอดภัย อุปกรณ์ส่องสว่าง โซลาร์เซลล์ หรือว่าโคมไฟอัจฉริยะที่เรากำลังจะรีวิว จริงๆ โคมไฟสั่งการด้วยเสียงได้ของ Razer เนี่ยก็ออกมาหลากหลายรุ่นแล้วนะคะ แต่ว่ารุ่นใหม่นี้เนี่ยก็มีการปรับปรุงหลายๆอย่างค่ะ หนึ่งก็คือกำลังไฟที่สูงกว่าทำให้สามารถเปิดแสงได้สว่างกว่า จะส่องทำงานสว่างๆนะคะ เพิ่มการควบคุมด้วยรีโมทอัจฉริยะนะคะ สามารถแบบเออกดสั่งการเขาได้ แล้วก็มีเสียงของน้องเก๋ไก๋เป็นคนตอบรับนะคะ อีกอันนึงก็คือเขามาในธีมแบบเกาหลีเกาใจนิดนึงนะคะ เอ ไอ Lamp Voice Control มีการสั่งงานแบบอันยองอะไรอย่างนี้ได้เผื่อใครแบบว่ารู้สึกว่าเออดูซีรีส์แล้วก็อยากจะมาพูดที่บ้านเหมือนกันนะคะ <laughs> ก็สามารถทำได้ ชื่อของรุ่นเนี่ยเขาก็แบบตั้งให้มันเกาหลีด้วยเช่นเดียวกัน อย่างเช่นอันนี้ก็คือแบบชื่อ ไอ ยู นะคะ ก็คือเป็นรุ่นที่มีกำลังไฟ หกสิบ วัตต์ค่ะ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ชื่อว่า จีซู นะคะ ก็เป็นกำลังไฟ สี่สิบ วัตต์ค่ะ แน่นอนนะคะว่าไฮไลท์ของเขาเนี่ยก็คือการสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ ซึ่งเฟื่องอาจจะพูดว่ามันอาจจะเป็นแบบ prop คล้ายๆ iot ที่บ้าน แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้นะคะ อย่างที่บอกไปไม่ต้องต่ออินเทอร์เน็ตก็สามารถใช้งานได้นะคะ แค่ต่อไฟเข้าโคมไฟก็สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้เลย มีคำสั่งเสียงนะคะทั้งหมด สิบห้า แบบ แล้วก็สามารถปรับโหมดเสียงตอบรับได้ สาม แบบด้วย เดี๋ยวจะมา test ดีกว่าว่าเอ๊ะเสียงมันจะประมาณไหนอะไรอย่างนี้นะคะ มาเริ่มจากเสียงตอบรับแบบที่หนึ่งก่อน ก็คือเป็นเสียงของน้องเก๋ไก๋ แต่ว่าตอบรับในสไตล์แบบตรงกับธีม ก็คือเป็นความแบบเกาหลีเกาใจนะคะ เราสามารถสั่งการด้วยคำสั่งสองแบบนะคะ เพื่อแบบคล้ายๆ activate มันขึ้นมาเนาะ ก็คืออันยองเรเซอร์ เปิดไฟ
โอปป้า เปิดไฟให้แล้วนะ
ปิดไฟ
ปิดไฟให้แล้วจ้า
เปิดไฟ
โอปป้า เปิดไฟให้แล้วนะ
ลองสั่งเป็นแสงขาว
สว่างสดใสมากเลยนะ
ว้าว แสงนวล
ว้าว หน้านวลขึ้นเยอะเลย
สว่างนะ ถือว่าสว่างมากๆเลยนะคะ แสงเหลือง
รู้สึกอบอุ่นขึ้นเลยค่ะ
ชมดาว
อธิษฐานเลยนะ
ราตรีสวัสดิ์
โอ้ ฝันดีนะ
สว่างมาก
โอ้โห สว่างจังเลยอะ
หรี่แสง
แสงสลัวสลัวหน่อยนะ
ประหยัดไฟ
โอป้า ช่วยประหยัดนะ
ปาร์ตี้
มาแดนซ์ด้วยกันนะ
ซึ่งจากที่ test มานะคะ เราไม่ได้ต้องแบบสั่งงานเขาเสียงดังเนาะ พูดด้วยเสียงปกติ ไม่ต้องแบบตะโกนสั่ง ก็คือได้ยินอยู่ ระยะของการสั่งงานด้วยเสียงนี่อยู่ที่ สี่ เมตรนะคะ ก็คือห้องห้องหนึ่งก็น่าจะแบบสั่งการได้เบาๆ สมมตินั่งทำคอม หรือว่าจะไปแบบตรงเอ่อห้องนั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบนั่งแล้วก็สั่งการเขาได้ค่ะ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนเสียงตอบรับนะคะ จะได้ฟังกันครบทั้งคลิปเลยว่ามีเสียงแบบไหนบ้างนะคะ อันยองเรเซอร์ เปิดไฟ
โอปป้า เปิดไฟให้แล้วนะ
อ่า เปลี่ยนเสียงตอบรับ ปาร์ตี้
แดนซ์กระจายเลย
อ่า นี่จะเป็นโทนอีกอันนึงเหมือนของเก๋ไก๋เองนะคะ เปิดไฟ
เปิดไฟรับจับ
แสงขาว
ออร่ามาเต็มเลย
หรี่แสง
อืม แสงแบบนี้แหละกำลังด
แสี งนวล
ว้าว แสงสวยแน่นอนเลย
ชมดาว
ว้าว สวยเลยล่ะแก
อ่า ราตรีสวัสดิ์
บ๊ายบาย เก๋ไปนอนแล้วนะ
แล้วก็จะมีเสียงตอบรับแบบที่สามนะคะ เป็นเสียงโอปป้าเกาหลีเกาใจ เสียงผู้ชายนะคะ สวัสดีเรเซอร์ เปลี่ยนเสียงตอบรับ แสงขาว
ผมเปิดแสงขาวให้นะครับ
หรี่แสง
แสงสลัวสลัวนะครับ
ชมดาว
โรแมนติกมากเลยนะ
ราตรีสวัสดิ์
หลับฝันดีนะครับ
ปาร์ตี้
เต้นรำกับผมนะครับ
แต่อย่างที่บอกไปนะคะว่าถ้าใครแบบอยากจะได้ฟังก์ชันอัจฉริยะของตัวโคมไฟเฉยๆ แต่ไม่ได้แบบชอบให้มีเสียงตอบรับ ก็สามารถที่จะสั่งการให้เขาปิดเสียงตอบรับได้นะคะ สวัสดีเรเซอร์ ปิดเสียง
เงียบก็ได้จ้า
อ่า บอกให้เขาเงียบก่อนแป๊บนึงนะคะ สวัสดีเรเซอร์ ราตรีสวัสดิ์ นี่ค่ะ ก็ได้ฟังก์ชันแบบโอ้ อยู่ในบ้านของเราสั่งการได้ไม่ต้องมีเสียง หรือถ้าใครแบบอยากจะแปลงร่างเขาเป็นโคมไฟธรรมดาธรรมดานะคะ ก็สามารถที่จะปิดระบบคำสั่งด้วยเสียงได้นะคะ เขาก็จะกลายเป็นโคมไฟที่แบบคงสถานะของไฟล่าสุดที่เราแบบก่อนจะปิดระบบเสียงไป เดี๋ยวทดลองให้ดู อันยองเรเซอร์ ปิดระบบเสียง ปิดไฟ เนี่ยก็จะไม่ได้แหละ วิธีการเปิดกลับมาทำยังไงนะคะ สามารถทำได้สามแบบค่ะ หนึ่งก็คือใช้รีโมทอย่างนี้ ก็คือกดเปิดได้ฟับอ่ากลับมาใหม่จ้า จะใช้แอปพลิเคชันก็ได้ หรือว่าจะปิดสวิตช์ไฟแล้วก็ค่อยเปิดขึ้นมาใหม่ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้มาเรื่องของการควบคุมกันบ้างนะคะ จริงๆ นอกจากการสั่งการด้วยเสียงเนี่ยยังสามารถควบคุมโคมไฟนี้ได้อีกหลากหลายรูปแบบนะคะ อย่างเช่นการใช้รีโมทนี้นะคะ ในการควบคุมหน้าตาก็คือตรงไปตรงมาแบบนี้เลย อาจจะเหมาะสำหรับบ้านที่แบบมีคุณพ่อคุณแม่เป็นผู้สูงอายุอีก gen หนึ่งที่แบบมานั่งพูด เอ๊ะคำสั่งมันประมาณไหนนะจำได้ไม่แม่นอะไรเงี้ย ก็คือสามารถกดเหมือนรีโมททีวีได้เลยนะคะ ก็จะมีแบบเปลี่ยนสีโหมดสีอะไรต่างๆนะคะ เปิดปิดแสงเหลืองแสงนวลอะไรเงี้ย กดได้ตรงไปตรงมา แล้วก็ที่สำคัญเลยคือมีปุ่ม Media Playback ด้วยนะคะ อย่างที่บอกไปว่านี่เขามีลำโพง built-in มาในตัวโคมไฟได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพูดถึงใน part ถัดไปแล้วก็เดี๋ยว test ให้ดูด้วยค่ะ อีกวิธีหนึ่งนะคะก็คือการควบคุมผ่านโทรศัพท์มือถือของเราค่ะ ผ่านแอปพลิเคชัน Racer เอ ไอ Lamp ซึ่งก็จะเหมาะกับคนที่แบบอยากจะควบคุมได้ละเอียดขึ้นนะคะ กดโหมดต่างๆ รู้สึกว่าเออมีความแบบ iot อย่างที่บอกไปเนาะก็กดได้หลายอย่างเลยปึ๊บแสงนวล แสงเหลือง กดนี่นะคะ ชมดาวเอยราตรีสวัสดิ์เอยปาร์ตี้เอยอะไรอย่างนี้ แล้วก็แถบตรงข้างล่างเนี่ยก็คือสามารถปรับได้ละเอียดขึ้นด้วยเผื่อใครแบบว่าเออไม่ได้อยากจะแบบปาร์ตี้แต่อยากได้สี mood tone นี้อะไรเงี้ย ตัวนี้ก็คือสามารถควบคุมผ่านแอปได้ ก็จะไม่ได้อยู่ในโหมดของการสั่งการด้วยเสียงเนาะ ก็คือแบบทำละเอียดขึ้นตรงนี้ได้เลยเช่นเดียวกันค่ะ หรือว่าถ้าใครอยากจะได้ไฟแบบกระพริบกระพริบเนี่ยก็คือสามารถกดไปที่ปรับความเร็วสีได้นะคะ กดค้างแล้วก็ไปแบบเอออยากจะกระพริบเร็วๆตืดๆอะไรเงี้ยก็ทำได้ หรือว่าจะช้าหน่อยแบบนานๆที่กระพริบเปลี่ยนโหมดก็ทำได้กดบันทึกเลยค่ะ นี่ค่ะเร็วก็คือเร็วมากๆ เปิดเพลงตืดๆๆๆได้เลยนะคะ หรือถ้าช้าๆก็อ่าช้าหน่อย ค่อยๆเปลี่ยน อ่ายังได้ feel อยู่ ถัดมานะคะคือเรื่องของลำโพงบลูทูธอันนี้สำหรับเฟื่องเฟื่องรู้สึกว่าเป็นอันที่เฟื่องน่าจะชอบที่สุดสำหรับโคมไฟอันนี้นะคะ ซึ่งตอนแรกก็ต้องบอกว่าแบบอาจจะไม่ได้คาดหวังอะไรเท่าไหร่ว่ามันเป็นแบบโคมไฟเนาะแต่จากการที่ได้ทดสอบแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าถือว่าเป็นลำโพงนะคะที่แบบให้อรรถรสในการฟังเพลงได้ดีประมาณนึงมีการแยกเสียงเบสอะไรต่างๆได้นะคะ แล้วก็การเชื่อมต่อเนี่ยคือเขาเชื่อมต่อผ่านบลูทูธเนาะก็ไม่ใช่ว่าแบบใครจะมาเชื่อมต่อลำโพงบลูทูธของเราได้มั่วซั่วเนาะเพราะว่าถ้าจะเชื่อมบลูทูธได้เนี่ยก็คือต้องใส่ password ที่เราตั้งเอาไว้ในแอปพลิเคชันของเราก่อนนะคะ จริงๆเพิ่งรู้สึกว่าอันเนี้ยมันเหมาะสำหรับคนที่อยากจะฟังเพลงไปด้วยได้อรรถรสของเสียงเต็มรูปแบบ แล้วก็สร้าง mood ของการฟังเพลงเนี่ยด้วยไฟเพิ่มเข้าไปให้มันแบบครบวงจรนะคะ สามารถที่จะแบบปรับแต่ง Equalizer ต่างๆในแอปได้ปรับแต่งได้ทั้งแบบว่าโทนของเสียงต่างๆ เดี๋ยวจะลอง test เนาะ ก็คือมี preset มาให้นะคะ หรือว่าเราอยากจะแบบปรับเองว่าอยากจะให้แบบเออเบสอะไรเป็นยังไงเสียงแหลมยังไงเนี่ยก็คือสามารถทำได้นะคะ อันนี้เพิ่งว่าโอเค แล้วก็อีกอันนึงก็คือการที่ปรับ mood ของไฟนะคะ ให้มันเข้ากับเพลงของเรา คือไฟเนี่ยเขาก็แบบจะเต้นตามเพลง แล้วก็มีลักษณะของไฟหลากหลายรูปแบบที่เราเลือกด้วย วิธีนะคะก็คือกดไปที่ RGB เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กดไปที่โหมดสี นี่เขาก็จะแบบมีโหมดต่างๆ อันนี้เป็นแบบรุ่งอรุณอ่า สายรุ้ง เนี่ย เขาก็จะตามจังหวะเพลงของเราด้วยนะ อมยิ้ม เนี่ยมันก็จะหมุนเป็นแบบโทนแบบเนี้ยเพิ่งว่าอันเนี้ยน่ารักผลไม้ปั่นจ้ะ อุ้ย เอ้ยชอบแบบเนี้ยน่ารัก มีโหมดเกล็ดหิมะด้วย นี่ สามารถได้ mood ต่างๆ ขนมสายไหม เฮ้ยหลาย mood อันนี้เขาให้มาหลาย mood จริงๆมาที่ราคากันบ้างนะคะ รุ่นนี้ชื่อรุ่น ไอ ยู นะ หกสิบ วัตต์สว่างที่สุดนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบแปด บาท ส่วนอีกรุ่นนะคะ ก็คือรุ่น จีซู ความสว่างอยู่ที่ สี่สิบ วัตต์ ราคาอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยสามสิบแปด บาทค่ะ สามารถซื้อผ่านช่องทาง Modern Trade ตามนี้เลยค่ะ หรือว่าถ้าใครสะดวกไปซื้อผ่านช่องทางออนไลน์นะ ก็คือแอปส้มได้ แอปน้ำเงินได้นะคะ TikTok Shop ได้ และสำหรับใครที่ซื้อในช่วงแคมเปญเปิดตัวนะคะ เขาก็มีโคมไฟแถมด้วยราคา เจ็ด ร้อยเก้าสิบเก้า บาท สรุปนะคะ ข้อเด่นของ Racer เอ ไอ Lamp Voice Control นี้นะคะ หนึ่งก็คือสามารถสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยได้ อันนี้ก็รู้สึกว่าเด่น แล้วก็แบบหลาย ๆ ครั้งเวลาเราอยากจะแบบสั่งงานด้วยเสียง ถ้าไปแบบใช้อันอื่นแล้วมันไม่ใช่แบบไทยเพียวๆ ไม่ได้เกิดมาด้วยเสียงภาษาไทยเนี่ยมันอาจจะมีชุดคำสั่งที่งงๆ สั่งแล้วอาจจะไม่ตรงอะไรเงี้ย แต่อันนี้คือชุดคำสั่งค่อนข้างชัดเจนนะคะ มีเสียงตอบรับ สาม รูปแบบนะคะสำหรับใครที่ชอบแบบเอ้ยเหมือนมีคนคุยด้วย ส่วนตัวของเฟื่องอันที่ชอบเป็นพิเศษอย่างที่บอกไปก็คือการที่มีลำโพงบลูทูธที่เสียงค่อนข้างดีเลยนะคะ มีไฟปรับ mood ต่างๆ ให้เราได้ค่อนข้างละเอียด มีการควบคุมหลายแบบนะคะ จะผ่านแอปทำให้แบบ Equalizer สีสันอะไรต่างๆ ก็ได้ หรืออยากจะแบบ basic basic เพื่อให้แบบผู้ใหญ่ที่บ้านใช้ ก็คือปรับระดับอะไรต่างๆ ได้เนี่ยสะดวกมากๆนะคะ ตัวรีโมทสั่งการได้โดยไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ อันนี้ก็อาจจะแบบเออตัดปัญหาเวลาเอ๊ะเน็ตตัดแล้วมันจะแบบเชื่อมอยู่หรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยถามว่าอยู่ได้นานแค่ไหนนะคะ อายุการใช้งานเนี่ย Razer เขาบอกว่า สามหมื่น ชั่วโมง ลองตีซะว่าเอ๊ะมันใช้ได้ประมาณเท่าไหร่สมมติเปิดไปเลยวันละแปดชั่วโมงนะคะ ก็คืออยู่ได้เป็น สิบ ปีเลยนะคะ ก็อาจจะเป็นการลงทุนที่มองว่าเออปกติหลอดไฟอันนึงอายุมันก็อาจจะไม่ได้นานเท่านี้เนาะแต่นี้ก็คือเป็นการแบบว่าใช้ไฟได้มีลำโพง มีความอัจฉริยะต่างๆ อาจจะสามารถไปอยู่ในบ้านของหลายๆคนที่ชื่นชอบความอัจฉริยะแบบนี้ได้นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ใครเคยใช้รุ่นไหนชอบฟังก์ชันไหนเป็นพิเศษก็ลองคอมเมนต์มากันได้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ